มี History Garage เนี่ยนะครับอ่ะ เดินซะหน่อยก่อนที่จะ ก่อนที่จะไป ไปร้านค้าที่เรามานะครับ อันนี้ก็คือ พิพิธภัณฑ์รถเก่าของ โตโยต้า นะครับ MegaWeb History Garage ดูฟรีนะครับ มาดูกันถ้ามาเดินก็อย่าลืมมาดูกันนะ ซึ่งดีๆตัวนี้คือทางออกนะครับ แล้วก็ บนนี้นะฮะ เขาก็จะจำลองเหมือนแบบ บ้านเรือนสถานีรถไฟ สมัยก่อนนะครับเนี่ยรถเก่าๆทั้งนั้นเลยนะฮะ นี่ข้างในนี่ก็เป็นแบบรถ รถเก่านะครับ ปีหนึ่งเก้าห้าสาม ก่อนผมเกิดอีกนะเนี่ย ตรงนี้อะไรการาช็อปนะครับ มีของที่ระลึก ขาย เนี่ยลองเดินดูซิทะลุได้ เออนะครับมีรถมีการตกแต่งแบบ สมัยก่อนเนี่ยชั้นหนังสือ มีขวดโค้กด้วย ดีจังเลยมันเชื่อมกันได้นะครับ ออกมาตรงนี้ History Garage Collection นี่ครับ น่าจะเริ่มต้นตรงนี้นะฮะ ใช่เนี่ยครับ อันนี้คือ ทางเชื่อมนะครับ บางทีเนี่ยเวลาเราที่เห็นข้างหน้าคือ Diversity โตเกียวนะครับกันดั้มอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเวลาเราจะไปกันดั้มเราต้องออกมาทางนี้นะฮะ นี่ครับมันเป็นทางออก สวยๆนะคะแต่ตอนนี้เรายังไม่เสร็จธุระที่วีนัสสปอร์ตนะครับเวลาเข้ามามันก็จะมาผ่านตรงนี้นะครับ มันก็เลยเหมือนได้ดูไปในตัวนะฮะถ้าเดินมาจากทางนั้นนะครับ นี่นี่จอข้างบนนี่ก็ทำเป็นแบบโบราณโบราณ นะครับของตกแต่งบ้านเรือนนะครับบ้านคนญี่ปุ่นสมัยโบราณก็เป็นแบบนี้นะครับ สองชั้น เนี่ยครับซ่อมรถ เคยดูหนัง ญี่ปุ่น ที่แบบ ย้อนยุคนะครับเขาก็จำลองก็จะเห็นอะไรแบบนี้เนี่ยร้านค้า ประมาณนี้ก็จะโชว์รถ นี่รถคันนี้น่ารักมากเลยนะ บี เอ็ม ดับเบิลยู แบบ นั่งคนเดียวสมัยก่อนโหแบบรถเล็กน่ารัก คันนี้ด้วยนะครับมันคือ บอกว่าเป็นมอมอเตอร์ไซค์แบบมี กำบังก็ได้นะมันคือมอเตอร์ไซค์อะ แล้วว่ามีกำบังโอเคเราก็เดินครบพอดีนะครับ พามาดูและ History Garage มาทั้งทีก็ดูหลายๆอย่างนะครับ เนี่ยครับชั้นหนึ่งเป็น Venus Family นะฮะก็คือ สำหรับครอบครัวนะครับ สำหรับเราเนี่ยน่าจะเดินชั้นสองนะฮะ เอาล่ะเดินกลับไป น้ำพุนะครับ